สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับจะมาพูดถึงเรื่องสินเชื่อ นะครับ หลายๆตัวนะครับ แล้วก็ผมขอฝากทุกคนกดหัวใจกดแชร์ นะครับ แล้วก็กด repost ให้ผมหน่อยนะครับนะจะได้ให้คนรอบข้างหรือนะครับคนในประเทศไทยรู้ว่านะครับนะกลลวงของมิจฉาชีพหรือแอปเงินกู้พวกนี้ นะครับมันทำกันยังไงหลอกคนไทยยังไงนะครับอยากให้ทุกคนและคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งหัวหน้างานเจ้านายนะได้เข้าใจว่าทำไมเราถึงหยุดจ่ายหรือบิดนะครับนะ ผมจะพูดถึงเรื่อง แอปเงินกู้ที่มีชื่อว่า ฉับไว KK มงคล Eagle Credit นะ ตัวนี้นะครับหลายๆคนนะครับนะทำไมผมถึงบอกให้หยุดจ่ายนะครับเพราะนะครับมันเป็นมิจฉาชีพนะครับและนะ การกระทำของพวกแอปเงินกู้พวกนี้หรือนะครับขบวนการในการ จ่ายเงินให้พวกเราเนี่ยนะครับหลายๆคนนะครับสมัครไปเนี่ยนะครับเพิ่งแค่สมัครนะครับนะข้อมูลยังไม่ได้อะไรมากมายหรือนะครับแค่สมัครนะยังไม่ทันอะไรเลยนะครับเงินโอนเข้าในบัญชี นะครับยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยนะครับนะเงินก็เข้าแล้วนะครับจากที่เรานะครับเคยเห็นโฆษณานะใน YouTube นะครับ ว่านะครับนะดอกเบี้ยนะถูกนะครับระยะเวลาในการจ่ายนะครับ1เดือน90วันถึง180วันประมาณเนี้ยนะครับแต่ได้จริงนะครับไม่ใช่อย่างที่โฆษณาชิ้นเชิงนะครับนะผมก็เลยนะครับนะมาพูดนะครับมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เข้าใจว่าขบวนการพวกนี้มันเป็นยังไงนะครับแม้กระทั่งการโอนเงินนะครับเข้าบัญชีของเราเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้เลยว่าพวกมันโอนนะครับเข้ามานะครับบางคนนะครับนะจ่ายไปแล้ว1ยอดนะครับนะยังไม่ได้กดสมัครยังไม่ได้กดกู้เลยนะครับโอนกลับมานะทั้งที่เรานะครับยังไม่ได้กดกู้นะครับผมก็เลยนะครับฝากนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็ช่วยกันช่วยเขาหน่อยนะครับบางครั้งนะครับนะ หลายๆคนเนี่ยนะครับ คิดมาก นะครับคิด จนนอนไม่ได้นะครับกินไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะเขากลัวคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนนะที่สนิทนะครับไม่เข้าใจในตัวเขานะครับหาว่าเขาเอาชื่อเอาเบอร์ไปค้ำประกันทั้งที่พวกมันเนี่ยนะครับสามารถนะครับดูดข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นะครับแม้กระทั่งเบอร์โทรที่เมมไว้เป็นร้อยเป็นพันเบอร์มันก็เอาไปประวัติการโทรเข้าโทรออกมันก็เอาไป Facebook ต่างๆมันก็เข้ามาแคปเอารูปนะเพื่อนๆโพสต์ด้วยกันนู่นนี่นั่นมันก็เอาไปประจานนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันและพี่น้องทุกคนเข้าใจตรงกันว่าพวกมันทำเป็นขบวนการแกล้งข่มขู่สารพัดนะครับมีวิธียังไงที่จะ ป้องกันหรือว่านะช่วยกันก็คือ รับสายแล้วบอกไม่รู้จักนะครับ จะไปเอาเงินที่ไหนก็ช่างนะครับจะไปฟ้องศาลแจ้งตำรวจ ก็บอกมันไปเลยนะครับแค่นี้เองนะครับไม่รับก็ได้นะครับเบอร์แปลกไม่รับนี่คือ วิธีการ ที่เราจะช่วยกันนะครับจ่ายพวกมันไปก็เท่ากับสนับสนุนให้พวกมิจฉาชีพเนี่ยอยู่ต่อ ทำงานต่อมีนะครับเงินหมุนเวียนเพื่อที่จะมาหลอกลวงคนไทย พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับมันเป็นกระบวนการในการต้มตุ๋นเช่นนะครับแอปเงินกู้ปล่อยเงินกู้เว็บพนันแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันรวมอยู่ด้วยกันไปหมดนะครับสังเกตได้ง่ายคือเบอร์พวกมันเป็นเบอร์แปลกเบอร์พวกมันเป็นเบอร์เรียงมานะครับหรือเบอร์บวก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 มานะครับนี่แหละนะครับพวกมันนะครับอยู่ที่ไหนจริงๆพวกมันอยู่ที่ไทย นะครับนะ อาจจะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับนะ จริงๆผมก็มีข้อมูลอยู่นะครับว่าพวกมันอยู่ตรงไหนนะครับแต่ส่วนมากนะครับ พวกนี้นะครับถ้าทวงเงินไม่ได้มันจะส่งไปที่ปอยเปตนะครับหรือประเทศกัมพูชาให้คนต่างด้าวโทรนะครับข่มขู่นะครับด่าทอด่าหยาบคายต่างๆนะครับนะพวกเราไม่ต้องกลัวนะครับนะด่ากลับได้เลยนะไม่ต้องไปสนใจพวกมันนะครับขอนะแค่นะเราอย่าไปนะ ฟังคำพูดของพวกมันนะว่าพวกมันจะทำนู่นทำนี่ทำให้เราเสียชื่อเสียงทำให้เราเสียหายหรือเป็นหนี้นู่นนี่นั่นที่มันพูดไปมันไม่จริงนะและข่มขู่จะมาที่บ้านที่ทำงานนะครับมานู่นนี่นั่นจะมาฆ่ามาแกงไร้สาระนะครับนะขอให้ทุกคนเชื่อได้เลยว่าพวกมันทำอะไรเราไม่ได้มีแค่ข่มขู่เท่านั้นนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ กด repost ให้ผมด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ